คือพ่อครัวแม่ครัวเพิ่นนะ กำลังเฮ็ดกิน ตอนนั้นจะพัก กำลังขึ้นติดตั้งอะนะ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะ ตอนนี้จะเป็นน้องทางนั้นจะเป็นเฮือนดี เป็นกำลังสิขึ้นใหม่อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาไป นี่คือหมักแตงเนาะก็เจ้าปลูกแล้วบ่ได้หด จะเห็นนะนะปลาซิวพี่น้องเห็นบ่ยิ้มยับยิ้มยับอยู่ เฮ็ดหยังนะ เสียเมื่อให้เมียวะนะ เฮาสิย่างเลาะตามกำแพงเลยนะ เป็นตาย้านนะ หน่อไม้หยังเขาเอิ้น หน่อไม้กินซุง อ้าเจ้าปลูกงามเลยพี่น้อง ตอนนั้นจะเป็นน่ะนะยังมักบวบพี่น้อง จะเป็นสวนมักบวบเนาะตัวนี้จะเป็นผัก ผักหยังวะเขาเอิ้นผักกาดบ่ ผักกาดซ้อมบ่ อันนี้ก็ฮอดเฮือนนะ สิมาเอาอันนั้นเต็นท์เขาเจ้าเนาะ ตอนนี้ก็จนว่าค่ำนะพี่น้องเนาะเฮาก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ มีแต่มื้ออื่นสลองเลย นี่ กางเต็นท์ที่เรียบร้อยเนาะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้นติดตั้งอะนะ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะ นี่เห็นบ่อันนี้คือ ทีมงานฝีมือดีนะ <laughs> กำลังติดตั้งนะ แผงโซลาร์เซลล์ ฮะ นี่เห็นบ่ เพิ่นกำลังเตรียมงานเนาะเพิ่นสิขึ้นเฮือนมัน
มึงก็ก่อนชุดก็ก่อนบ่ เออซุปก่อนอย่างนั้นลง มันดับเลยว่าไอ้เด็ก ฮะ แม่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  มันไว้บ่เนี่ย
ปวดอยู่หัวมันนี่นะหัวเสา
บ่ดีๆดีกว่าเห็นว่า
ถ้าเบิ่งมันสิตกลงมาเนาะ
มันยังอยู่
<laughs> นี่บรรยากาศยามแลง อยู่แคมป์ทุ่งนา
มีมีรถเด้บ่แก้วหาจะได้มาขี่แต่ถึงหลับ
นี่ ทางนั้นก็จะเป็นเฮือนกับเจ้านะในแคมป์นอกบ้านนะ ทางนี้จะเป็นนองทางนั้นจะเป็นเฮือนดี เป็นกำลังสิขึ้นใหม่นะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นๆ ตอนนี้เราสิไปเบิ่งกันนะ สวนหมักแตงนะที่เขาเจ้าปลูก
โอ้ยจะไปสิลงมารถใหญ่ก็เฮ็ดเพื่อไว้
นี่ตอนนี้จะเป็นสวนหมากแตงเก่า ตอนนี้คือบรรยากาศอยู่นานะ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่ สิไปเลาะเบิ่งสวนหมากแตงหมากโม นี่คือหมากแตงเนาะเขาเจ้าปลูกแล้วบ่ได้รด ส่วนนี้จะเป็นดินที่เขาเจ้า ขุดนะปลูกหมากแตง แต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะไผรู้ว่าหมากแตงหยัง นี่พี่น้องบรรยากาศยามแลงนะ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าสิไปเลาะเบิ่งสวน เบิ่งเขาเจ้าปลูกหมากโม นี่คืออยู่อยู่นาเนาะอยู่บ้านนาเซ็งพี่น้อง จะเป็นสวนเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าลงทุนบักหลายๆเนาะ แต่บ่ได้ขายสุดท้ายเนี่ย คือลงทุนไปหมดห้าล้านกีบ หรือจะตกอันนั้น แปดพันหรือเก้าพันบาทพี่น้อง นี่ ตัวนี้จะเป็น เราปลูกนะหมากโม แต่ยังบ่ใหญ่มันหาก็ ออกดอกเห็นบ่ แต่เจ้าของเพิ่นกลับบ้านแล้ว บรรยากาศอยู่แคมป์นานะพี่น้องทางนี้ก็จะเป็นหนองคือเก่านะ เห็นบ่ บรรยากาศยามแลงเราสิไปเบิ่งหนองนะว่าสิมีหยังแหน่นะ นี่อ๋อเห็นบ่สวน เก่าเขาปลูก โมหมักแตง นี่ อันนั้นจะเป็น สวนหมากโม ตัวนี้จะเป็นหนองเนาะ หนองนะมีหนอง เจ้าคนต่างหากผู้ ที่เห็นน่ะนะปลาซิวพี่น้องเห็นบ่ยิ้มยับยิ้มยับอยู่ ปลาซิวเต็มอยู่นะ ทางนั้นจะเป็นงัว นี่ นี่คือบรรยากาศอ้อมรอบบ้าน สิถ่าย Fc เบิ่งนะ โอ้เขาเจ้าปลูกหลายแนวพี่น้อง สิขึ้นมาลอดสวนมันนะ ทางนั้นก็จะเป็นเฮือนคนหมดเลย บรรยากาศดีพี่น้อง เย็นๆนะ โอ้กันเมียนคักแต่ว่านะ กันเมียนหัวนะอ้อมคือสิแม่นอ้อมเมียนงัวนะพี่น้อง อ้อมหัวแล้วก็เจ้าปล่อยงัวเมียนมา โอ้เข้าบ่ได้วะสิเข้าทางไหนมันเนี่ย เราสิหาทาง เข้าก่อน ต้องได้ปีนกำแพงเลยเนี่ย โอ้เหล็กมันขึ้นบ่ได้เอาสิเหยียบ เฮ็ดหยังนะ เสียเมื่อให้เมียวะนะ เสียเมียจิก นี่นะตอนนี้เราปีนกำแพงขึ้นนะ ฉะนั้นมันจะปลูกผักปลูกหญ้าไปนะโอ้ สวนผักเขาเจ้า นี่ ทางนี้มันกำลังเก็บ หาสิย่างเลาะตามกำแพงเลยนะ เป็นตาย้านนะ นี่ คือสูงเด้อวะคือบ่ถมดินแน่เฮ็ดกำแพง ตอนนี้มันกำลังหาหน่อไม้หาหน่อไม้แบบ แคมเฮือนแคมซานสบายๆเลย <laughs> บ่ต้องไปไกล หน่อไม้เขาปลูกเมียนละ
หน่อไม้คงที่
เออของพี่ มีในโลก หน่อไม้ยังเอิ้น
ไม่กินซุ่ม
หน่อไม้กินซุ่ง นี่อยู่แคมน้องนะบรรยากาศแคมน้อง โอ้นี่ นี่คือต้นมะม่วง นี่อันนี้จะเป็นกอหน่อไม้นะ โอ้พี่น้องนี่มาเบิ่งผักกระเจ้าเนาะเขียวงาม นี่ ว้าเจ้าปลูกงามเลยพี่น้อง ตอนนั้นจะเป็นอันน่ะยังมักบวบพี่น้อง จะเป็นสวนมักบวบเนาะตัวนี้จะเป็นผัก ผักหยังวะเขาเอิ้นผักกาดบ่ ผักกาดซ้อมบ่เขาก็บ่ฮู้เนาะ คนละภาษากัน อันนั้นจะเป็นสวนมักบวบ อันนี้จะเป็นกอหน่อไม้นี่ สิไปเลาะตามเบิ่ง อ๋อทางนั้นเพิ่นจะเปิดอันนะน้ำเนาะ เพราะว่าน้ำนองนี่มันสิบกคันบ่เปิด นี่อันนี้คือมะม่วง ฮะ <laughs> ตัวนี้คือมะม่วงที่เพิ่น กำลังปลูกนะ สิมาเบิ่งสวนมะถั่วจ้ะ นี่ นี่คือสวนมะถั่ว เห็นไหม เจ้าปลูกเต็มหมดเลยนะ อยู่แคม แคมน้อง นี่สวนมะบวบมะถั่ว เห็นไหมบรรยากาศอยู่แคมบ้าน มะม่วงก็เริ่มสิใหญ่แล้ว นี่ นี่ ตอนนี้แห้งแล้ง บ่ได้โหดมันเนาะ หน่อไม้มันก็เลยบ่ได้ออก โอ้ จะน่าสิลงเบิ่งนะปลาเนาะเจ้าขังเมียนเห็นบ่พี่น้องนะ ปลาเพิ่นขังเมียนเกียมมานะ สิกินตอนขึ้นเฮือน เขาลงทางใดวะ สิมาทางนี้เลย โอ้ตรงนี้สิเป็นอยู่แคมป์ เฮือนแคมป์บ้านเลย ก็ลงไปนี่สิ ลงไปนี่นี่บ่ โอ้ลงบ่ได้พี่น้อง เฮาสิถ่ายให้เบิ่งนะ เจ้าขังปลาแม่น โอ้ เห็นบ่ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆนะ นี่ เห็นไหม ปลามันเคี่ยมแม่นเรียบร้อย นี่พี่น้องเฮือนเพิ่นสิขึ้นมื้ออื่นนะ นี่จะเป็นเครื่องเสียงเตรียมไว้เรียบร้อย
กลางเลยเอามานี่แหละ
นี่ เสียโจ้
เพื่อไป เขามันยากยามฝนมันคนอยู่เทิงเลยตอนก็เห็นทางเดี๋ยวมันยากตัวลงมา เออยามฝนพอละติยูทูบเบอร์ไปได้ป่ะดิฮะ
ไปไปไป
ไป ยูทูบเบอร์
ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนนะ สิมาเอานั่นเต็นท์เขาเจ้าเนาะ นี่ ทีมงานนะสิเอาขึ้น เต็นท์เอาขึ้นรถ
ยังเหลือยูทูบเบอร์
อ่ะ นี่สิเอาขึ้นใส่รถ
เรือว่าเรือถอยก่อน
โอ้ยมา
ถอยก่อน นี่คือว่าประกาศหาครูเนี่ย
ประกาศหาครู
ทางนั้นเท่าไหร่
โอ้เฮือนเจ้าใหญ่เลยนะ ตอนนี้คืออยู่บ้านนาเซ็งนะเส้นทาง อยู่เฮือนครับ ตอนนี้ก็จนว่าค่ำนะพี่น้องนะเราก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ มีแต่มื้ออื่นสลองเลย นี่ กางเต็นท์ที่เรียบร้อยเนาะ มันค่ำแล้ว นี่นี่คือทีมงานที่กางเต็นท์เนาะ นั่นคือลงไปเอาปลาแล้ว นี่ลงมาจับ
ขังไว้ซื้อจิกเขาในคานมัน
ทีมงานจับปลานะ
ออกไปกระไรแล้ว ช่วงดูเฟซแถวคานมันป่องแป้ง
ซึ่งนี่เกี่ยมเครื่องเกี่ยมของ
รู้น้ำยังปลายังเออ
ตั้งแต่กินหมดอ่ะ
บุฟเฟ่ต์เราเป็นคือผมเป็นบุฟเฟ่
เสี่ยวเป็ด
ได้จักโลหรือว่าปลาให้มันทั่ว ให้มันทั่วเด้อครับไปชอบเด้อบักนกน้ำน่ะ
มาว้าวเนาะผักมักใหญ่เนี่ย อันละสามสิบโลเต็ม
สิบเก้าโลจักแล้ว เออเอาน้ำใส่ถังให้มันละลายนะเป้ เป้ เอาน้ำใส่ถังละลาย
นี่คือรถเจ้าจอดแม่น ทางนั้นคือรถมาส่งตังเนาะ คือพ่อครัวแม่ครัวเพิ่นน่ะ กำลังเฮ็ดกิน ทางนั้นจะพัก พักตับ ทางนี้เกียมแล้วนี่ แก้เสื้อใส่เลยนี่อืม
ใจว่าผู้ปิ้งป่า
ทางนี้
ผู้ปิ้งป่าอยู่ไหน นี่
ทางนี้ดังไฟ
เอาเข้าอีกแล้ว
เอ้าใครประตูเนาะ
ไปไปไปลงลงไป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 
ปิ้งปลาเข็ง
ไปเมื่อไปเอาไป
อืมนี่คือลูกชายเพิ่น นี่คำเป็นดีมอยพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบใจเราก็คนโต๊ะใส่รถเป็นที่เรียบร้อย